ท้ายจะมาหรือเปล่าเห็นควายที่เป็นโครงสร้าง
อืม
เป็นโครงสร้างอย่างเจ้าไม้เนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
แต่การจ่ายลูกออกมา
โอ้โห
เนื้อหนังมาครบ
โอ้ย
แข้งขานะฮะในควาย8 เดือน
ป้าควาย8 เดือน
นะลูก นะฮะ8 เดือน
ถ้าเป็นควายสมัยก่อนที่เลี้ยงทุ่ง
ครับ
อันเนี้ยควายปีแล้วนะพี่
ใช่ครับ เผลอๆ 2-3 ปีแล้ว
เออ อันเนี้ยถ้าควายสมัยก่อนที่เลี้ยงทุ่งอ่ะเหมือนสมัยพ่อแม่อะ
ฮะ
พ่อแม่เลี้ยงอ่ะพี่คะอันเนี้ยประมาณปี2 ปีแล้วค่ะ <laughs> ถ้าไซส์นี้นะ
ครับนี่8 เดือน
นี่นะครับ
อืม
นี่น้องเจ้าทำเลยน้องเจ้าทำ
บอกพี่น้องดู อัน
แม่เดียวกันคนละพ่อ
นี้ตัวเมียนะเนี่ยที่ดูดิ
อ๋อ น้องสาวน้องสาวเจ้าทำนะคะเนี่ย
ครับ
น้องสาวเจ้าทำ
นี่ครับผลงานเจ้าไม้ให้พี่น้องดูนะ
แต่หน้าตาเขาคล้ายกับเจ้าทำเลยนะคะพี่เนี่ย
หน้าจะออกไป คือลำตัวจะเหมือนเจ้าทำ
ใช่
แต่หน้าจะไปทาง
นี่เขาอ่ะเขาจะไปหาเจ้าไม้นะคะ
ครับ
เขาเขาจะได้พ่อ
นี่ควายเด็กก็จะไม่ดื้อเลยนะครับ
อุ้ยตันตันอีเนียอันนี้เอิญตันนะข้อตันตันอ่ะ
ก็ประมาณนี้นะเคียง
โอ้โห
นี่ครับ170กว่านะบอกโอ้ยทอ170กว่านะครับก็เนี่ยครับประมาณนี้
ควาย 8 เดือนพี่น้องเอ
อัน้นี้ก็ประมาณน่าจะเข้า140แล้ว
ย